สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเบิร์ด59 Auto Car Gallery นะครับผม วันนี้เบิร์ดจะมี น้องเข้ามาใหม่ครับ มาแนะนำให้รู้จักครับเจ้ามิตซูบิชิ ไทรทันปี 2022 GLX ครับผม คันนี้มาพร้อมกับกระจังหน้าสวยๆนะครับ กระจังหน้าของปี 22 นะครับผมสวยมากครับ รับประกันได้เลยว่ารถสวยมากครับ เข้ามาถึงเห็นนี่เบิร์ดเรียกว่าโอ้โหรถคันนี้สวยมากๆครับ โอเค ไฟหน้าตรงนี้จะเป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์นะครับ แบบสวยครับ สวยงามมากครับเดี๋ยวเบิร์ดจะพามาดูด้านข้างนะครับ รถคันนี้เป็นสีขาวเดิมโรงงานแท้ๆเลยครับ กระจกเป็นแบบไฟฟ้านะครับ ถ้ากดล็อกปุ๊บกระจกก็จะเพิ่มออกมาให้ โอเค มาดูด้านข้างด้านอะไรกันนะครับ อันนี้เป็นล้อแม็กเดิมโรงงานครับผมไม่มีแบบว่ามาแต่งใหม่หรือว่าอะไรเนาะปียางเป็นปียาง 21 ครับผม สวยงามมากครับ ถ้าว่าไม่เชื่อว่ารถใหม่แค่ไหน มาดูตรงนี้ได้ ไฟนี่ยังใสกิ๊กอยู่เลยครับ ไฟใหม่มาก แบบใหม่สุดๆเลยคันนี้ โอเค ด้านหลังก็จะมีคำว่าไททันนะครับ ที่ติดมาให้เนาะโอเค แล้วทีนี้ liner ข้างหลังของเบิร์ดเนี่ยเบิร์ดดูเบิร์ดรู้เลยว่ารถไม่ได้ผ่านการใช้งานอะไรมามากมาย เพราะว่า liner ไม่มีรอยเลย รอยขีดข่วนอะไรไม่มีเลยเนาะโอเค ต่อไปเบิร์ดจะพามาดูภายในรถกันนะครับ ลูกค้า ภายในรถคันนี้จะเป็นแบบเบาะผ้านะครับ เบาะผ้าไม่เก็บความร้อนเนาะโอเค สวยงามมากเลยครับ แล้วก็มาดูเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ เกียร์ธรรมดา วิทยุใช้ได้ปกติเนาะแล้วมาดูนี่ครับตากล้องเลขไมล์ครับโอเค เลขไมล์อยู่ที่ 6,405 กิโลครับผม รถใหม่ที่สุดครับ ออกมาแล้วไม่ค่อยได้ใช้ครับ โอเค คันนี้จะเป็นแบบแคปเปิดได้ ภายในแคปก็สวยงามครับ เก็บรายละเอียดมาให้เรียบร้อยแล้ว มีแค่ ล้างดูดฝุ่นแค่นั้นเองเนาะคันนี้เนาะ โอเค เบอร์รับประกัน โอ้โห จะใหม่ไปไหนเนี่ย รถคันนี้สวยงามมาก ห้องเครื่องยังกริบอยู่นะครับ น็อตทุกตัวยังไม่ขยับนะครับ นี่ดูได้เลยครับน็อตยังไม่เคยขยับยังไม่เคยถอดเนาะ โอเค ดูจากแบตเตอรี่ก็ได้แบตเตอรี่ก็ใหม่ครับ นี่ สวยงามมากเลยครับผม ถ้าหากใครสนใจรถคันนี้ ตอนนี้เบิร์ดมีโปรโมชั่นดีๆแนะนำจองกับเบิร์ดวันนี้ตอนนี้เดี๋ยวนี้เลย โปรโมชั่นจองตอนนี้เพียง 9 บาทขับฟรีอีก 90 วัน แถมโปรโมชั่นอีกเพียบ ลูกค้าคนไหนสนใจนะครับ ทักเบิร์ดเข้ามาล่างเลยได้นะครับ เบิร์ดยินดีให้บริการครับผม ขอบคุณครับ